สบายดีสบายดี FC ทุกคนวันนี้พบกับเชฟเบี้ยวคือเก่ามื้อนี้เฮามีเมนูมาเฮ็ดเนาะลาบกุ้งเนาะลาบปลาหมึกลาบทะเลเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดนำกันเลยก่อนไปเฮ็ดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับไป ก่อนอื่นเบิดเฮาสิเอานำเอาปลาหมึกเนาะมาล้างเนาะเอาขี้ออกเนาะ จัดไปเลย ไปเลยกุ้งเฮาลงไปเลย เฮาสิแกะเอาซ้ำเฮาเฮ็ดลาบเลยเนาะ อ้าวสิเรียบร้อยบัดนี้เฮาสิเอาหมึกตัวหนึงเนาะกับกุ้ง6 7ตัวเนาะซ้ำเฮ็ดลาบเฮาเนาะไปซอยหมึกนำกันเลยบัดนี้ มาซอยเลยปลาหมึกเฮา ตัวเดียวเนาะ เสร็จเรียบร้อย ปรุงเฮาก็เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดนำกันเลยเนาะวัตถุดิบเฮาเตรียมแม่นก็มีหมึกซอยกุ้งปอกเนาะน้ำปลาแดกผงชูรสเนาะพริกขั่วข้าวคั่วน้ำปลาเนาะมะนาวหน่วยหนึงเนาะหอมแดงเนาะพริกซอยเนาะใบขี้หูดซอยเนาะ ผักหอมซอยเนาะ หอมลาบเนาะ มาเดี๋ยวเราเฮ็ดกันเลยก่อนไปเฮ็ดขอถอนกันจักบาท ไปเลย เย็นๆเลยจัดไป สุดยอด นี่เนาะเครื่องเฮาเตรียมมีเรียบร้อยเนาะ ก่อนอื่นเมื่อที่เฮากุ้งกับปลาหมึกไปลวกเนาะ นี่เนาะกุ้งปลาหมึกเฮาสดๆใหม่ๆเลยไปลวกกันเลย เอาน้ำร้อนเรียบร้อยเลยเนาะปลาหมึกเฮาลวกเลยกุ้งเฮา เอาสุกเรียบร้อยสุกเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปใส่ซ้ำเนาะพร้อมปรุงน้ำกันบัดนี้ไป มาได้เนาะ เดี๋ยวเลยใส่ซ้ำเลย เดี๋ยวเอามาปรุงน้ำกันบัดนี้เนาะ ก่อนปรุงขอถอนกันจักบาทเนาะลงไปเลย เย็นๆจักบาทลงไปเลยเนาะ โอ้ยสุดยอดแซ่บหลาย มาทำเลยขั้นตอนการปรุงลงกันเลยเนาะ ข้าวคั่วเฮาเนาะใส่ลงไปเลยเนาะ ปลาแดกเฮาใส่ลงไปเลย น้ำปลาใส่ลงไปน้อยๆหนึ่งเนาะ อย่าใส่หลายเดี๋ยวสิเค็มเดี๋ยวปรุงน้ำหลังอีกทีหนึ่ง พริกซอยเฮาใส่ลงไปเลย ใบขี้หูดซอยเฮาใส่ลงไป พริกขั่วเฮาใส่ลงไปเลย เผ็ดใส่เผ็ดเลยเนาะ หอมแดงซอย3หัวเนาะใส่ลงไปเลย ความเผ็ดก็ใส่ตามใจมักเนาะ หอมซอยเนาะใส่ลงไป เดี๋ยวพอใส่อีก มะนาวเนาะใส่ลงไปเลย สักสองเปียงพอ ไปเลย มาเดี๋ยวคนลงกันบัดนี้ โคเล่โคเล่เข้ากันเลยเนาะ เติมน้ำสต๊อกหน่อยหนึ่งเนาะเติมไปเลย ซีเบิ่ง สุดยอด ลืมใส่แป้งนัว ถ่ายเนาะแป้งไป พ่อไปจางๆรสเท่า ชิมเลย ใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลย ใส่จานเลยพร้อมเสิร์ฟเลย เลย ลาบทะเลข้างนอก ลงไป ยอด เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะลาบทะเลเฮาโอ้สีสันสวยงาม สุดยอดเลยหอมเลย ลาบทะเลเนาะ กุ้งกับปลาหมึกเนาะร่วมกัน อากาศตามใจมักเลยเนาะแซ่บเหมือนกันเลยพี่น้องมื้อนี้ มากินกันเลยบัดนี้ สุดยอดเลย มาใส่ลงไปอีกจักบาท โอ้สุดยอดแซ่บหลายมาข้าวเหนียวมาบัดนี้ ข้าวเหนียวห่อนๆมา ข้าวใหม่ๆเลยเนาะ คำใหญ่ๆจักบาท แซ่บ โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย เติมลงไปอีกนิดนึง โอ้สุดยอด เหนียวมาใส่เลย คำใหญ่ๆเนาะ เหนียวสับเลย สุดยอดสุดยอด เลย สบาย มาเติมลงไปอีกหน่อยหนึ่ง โอ้ สุดยอด หลากหลาย อ่ะ แซ่บเลย เผ็ด ใหญ่เลย โอ้ แซ่บ หลาย น้ำ เติมน้ำ โอ้ เผ็ด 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 สุดยอดเลย คำใหญ่ๆ ก็จักบาด เอา แก้เผ็ดจักบาด ไปเลย โอ้ สุดยอด แซ่บหลาย โอ้ เผ็ด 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 มีสักคำหนึ่ง พอเลยบ่เนี่ย โอ้ เผ็ด เผ็ด เผ็ดหลายพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย พอก่อน พอก่อน บ่ไหวแล้ว เอา สำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาเฮ็ดเมนูใหม่กินแซ่บนำกัน สำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะ สบายดี